เดี๋ยวนี้มาดูซิว่า
จะน็อกเอาได้ หรือจะมีน้ำสามหรือเปล่า
ขวัญเอ้ย
ครับ
เดี๋ยว
ถ้าถ้ามันต้องจับฉลากน้ำสามแกไม่ต้องแข่งนะจับฉลากใครไม่เอาหรอก
ไม่ใช่ไม่ใช่เอางี้ ด็อกเตอร์ครับ
เออ
เอาเราคุยก่อน
ว่า
ถ้าจับฉลากเที่ยวสามเนี่ยมันมีจริงเลยนะเราไม่ได้ดูถูกนะเราเนี่ยต้องจั่วก้มให้อยู่แค่สามคนพอ
เออ แล้วคนจับฉลากมันศูนย์หมดแล้วอ่ะเขากลับไปหมดแล้วเหลือแต่ตัดสินกับเรา
เออ ลูกก็กินกระบอกก็ไปหมดแล้ว
เออเขาก็กลับไปหมดแล้วเขาถือ
ไอเรา ไอเราจะพูดงั้นก็ไม่ได้เพราะว่าเพราะว่าโค้ชศักดิ์เขายังอยู่เดี๋ยวจะหาว่าดูถูกกัน
เออคนกลับหนึ่งคนได้ไหมเออ
อ่าโค้ชศักดิ์ยังอยู่ฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาสู้อ่ะ
เออแล้ว เออ
เขาสู้อ่ะ
เออเขามีน้ำสามเข้ามาแล้วยุ่งนะ
เออผู้ชายมันสู้ผมยังไงก็ได้
แต่ว่าตอนนี้เราอาศัยไปถึงสองทุ่มแล้วมั้ง
ใครชอบสาวเชียร์แต่เชียร์ล่องน้ำเงินครับกรกฎ
ไม่ถึงไม่ถึง
ครับ
เพชรจีจ้า
เออ เออผมว่าผมก็ได้ยินเสียงนี้มานานนะ
เออส่วนล่องน้ำแดงสี น้ำหนึ่งนายก เฮ้ยพอพอกันดิ พอกัน เฮ้ย
เนื่องจากที่แววหายไปสองชั่วโมง
ออก ไปสีเราประกาศต่อขอยตาคนตาผายตาคนตาบอยตาคนตาเบียตาคนตายักษ์เยี่ยมขอบันไทยล่องน้ำแดงมาประกาศไทยบอยเกียรติเราไม่ต้องทำเลยล่องน้ำแดงเลยไม่ธรรมดาเอาไว้สิ่งนั้นเป็นล่องน้ำแดงของตะกดตะบายเชียงรายเชียงลุกเชียงตุ้งเชียงแสงตุ้งปีแม็กเกียรติต่อปล่อยหมดจากแก้วถึงน้ำเทสากเอาได้เลยบนนี้หายแดงกันสายตามองตามสายตาสีน้ำเงิน
โอ้ย
ไม่ต้องแล้วก็ผีเดี๋ยวอาประกาศเอง ลองน้ำน้ำน้ำแดงประกาศเป็นภาษาอังกฤษเลยลองน้ำแดงภาษาอังกฤษ เขาประกาศภาษาอังกฤษ พี่ก็พี่ก็ประกาศภาษาอังกฤษ
เออ The Zone Race Winner
ครับเอาเลยนะครับขออนุญาตกราบขอบคุณครับ วันนี้
สีรู้สึกชนะนะครับสีรู้สึก
ต้องกราบขอบคุณพี่ออสสิงห์บุรีครับแล้วก็อาจารย์ประทุมผอประทุมที่ควบคุมทีมงานพวกเราวันนี้ก็ขออนุญาตครับมีที่องค์มาจากพี่ออสผิดพลาดอะไรขออภัยเนาะครับครับผม